างคนเหรอคณาดฮับเสอกลังไปคนนั่ที่วมคนด้วยเออต่ละช่วดเด็กว้พวกคนที่ถือตังไวเออจะมาช่วยหลังรถนะช่วยหลังรถเออจะว่ากันอาจจะกำักันเออฮับเสือก Quando a chegada de aquecia dobrar uma tampa e azul. Cadinha. O feito de maneira que a pouca falha. เออครับประชุมงานเนี่ยครับผมเครื่องเสียง akan ห้องต้นมารับฟังเออคณะกรรมการประชุมโย่แล้วร่วมกันฟังด้วยนะเออพวกเราจะกิน อันนี้กภาษาพัฒนารมตันของประเนอดี่นาของสองพิพขอัินเดีเาเ่หเนจะใส่ต่อทุกวานเงอนผู้ใดคอนเป็นเราออกมาค้อนเงินเพียงะค่ตัวเอนเี่วกี่ที่เป็นสุข

สกอบส่วนอ่มัดนายไอ้ไอ้น้อเนาะมัด่ามดแก่มดพ่อมัแม่มดลูกมดหลานอมัดตามัมืองนี่แหละเอะอาตงาแล้กันเตี้ยนอเตียนปแล้วกันเมกเ उबेलाल डाखेबा येकने फिर जायो कडिया थापबाय थिनजो फन खायव बानो लख बप पाकासा जों सुबैयाबाय जों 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 जों

Anh đúng là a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 nh đúng là

ที่เอากันก็เข้าบ้านเลยครับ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  <pot> <Sakura sk> <damp>

ขอบคุณค่ะข,ขอบคุณค่ะข,ขอบคุณค่ะไร io nyany tobon toba koi tobon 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 dai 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 to Oh, okay. you बस साफे है भाई फैट हो बस मैं निकल गया हूं वो जिंदा रहने को हम बात नहीं कर सकते हम करते कैसे पाने

เราไปเล่นตุ๊กตาสับเพลินไปเล่นตุ๊กตาสับเลินเราก็เล่นตุ๊กตาเราก็เล่นตุ๊กตาสับเพลินไปเล่นตุ๊กตา अब देखो उधर नदी पर कब जाए चलो मैं बहुत बात किए रहते थे

bắt cháy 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 bắt cháy

สวัสดีครับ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  <laughs> <laughs>